ความสบายใจเกิดจากการยอมรับว่า ไม่มีอะไรที่ทำไปแล้ว จะได้ดังใจเราไปหมดทุกอย่าง ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยม ญาติธรรมผู้ตั้งมั่นในความดี ผู้มีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ในการที่เราท่านทั้งหลายได้มาสวดมนต์ ทุกเช้าก็ดีหรือทุกค่ำคืนก่อนนอน ในการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิกรวดน้ำบทพลิกชีวิต ให้เราท่านทั้งหลายจงพอใจกับสิ่งที่มี จงพอดีกับสิ่งที่เป็น จงพอเพียงกับสิ่งที่มองเห็น เมื่อเราท่านทั้งหลาย พอใจกับสิ่งที่มี พอดีกับสิ่งที่เป็น และพอเพียงกับสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นได้ ชีวิตของเราท่านทั้งหลายทุกคน ญาติโยมทุกท่าน ก็จะเป็นชีวิตที่ มีแต่ความ ร่มเย็น เป็นสุข ตลอดไป เพราะคำว่าความสุขนั้น ไม่จำเป็นที่เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกท่านทุกคน จะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดหรือในสิ่งที่เราปรารถนา อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ และเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือความสุข แต่ในทางธรรมในที่นี้ ความสุขไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แค่มีบางอย่างที่สำคัญ กับเราก็พอ เมื่อเราเข้าใจชีวิต พอใจในสิ่งที่มีแล้วนั้น และพอดีกับสิ่งที่เป็นแล้วนั้น และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง กับสิ่งที่เป็นอยู่และมองเห็นและสัมผัสได้ ชีวิตของเราท่านทั้งหลายทุกคน ก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุข และมีความร่มเย็นตลอดไป ขออนุโมทนาบุญ